สวัสดีครับแฟนโชคลาภ12 ราศีครับ วันที่ 1 เมษาใกล้แล้วนะครับ วัน หวยออกนะครับตรงกับวันพฤหัส แรม4ค่ำเดือน 5 ปีฉลูนะครับ ก็ถือเป็นวันดีนะครับวันพฤหัสเป็นวันธงชัย วันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์บดีก็น่าจะ มีน่าลุ้นนะครับโชคลาภในงวดนี้นะครับ ตอนนี้ผมมา อยู่ที่พังงานะครับเกาะพระทอง อุปกรณ์ ก็ไม่ใช้มือ <laughs> ก็อาจจะมีการเคลื่อนบ้างนะครับ ก็พิจารณา ตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ มาดูดาวเด่น ในงวดนี้นะครับดาวเสาร์ก็ยังเป็นเกษตรอยู่เลข7นะครับเลข7ก็ยัง เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ดาวอังคารเลข3ก็ยังเป็นราชาโชคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นอกจากนี้เลข6นะครับดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะเด่นมากนะครับ3 6 7นะ ในนวางจากเลขเด่นก็มีเลข2เป็นเกษตรนะครับ ในทางทักษะนะครับ ทางทักษะเนี่ย วันพฤหัสเป็นบริวารเลข1นะครับเป็นสีดาวอาทิตย์เป็นสีนะครับ เลข1ก็เด่นทาง ทักษะนะครับ ราศีที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับดาวพฤหัส เป็นลาภะของราศีเมษนะครับโชคลาภโดดเด่นถ้าพฤหัสใครจรมาเป็นสีเนี่ยน่ารุ้นมากทีเดียวครับ นอกจากนี้ ราศีมีนนะครับ ดาวพระศุกร์ทับลัคนาก็เด่นกันเป็นมหาอุดด้วยนะครับ แต่ดาวลาภะ ดาวเสาร์เป็นเกษตรด้วยครับราศีมีนนะครับ ราศีเมษราศีมีนราศีพฤษภ โอ้โหพฤษภนี่เด่นมากนะครับดาวประจำตัวเป็นมหาอุดอยู่ลาภะด้วยนะครับ ถ้าดาวศุกร์ไข่จรมาเป็นสีนี่น่ารุ้นทีเดียวนะครับ ต่อไปราศีที่น่าลุ้นอีกราศีก็ คือราศีพิจิกนะครับจันทร์ทับลัคนาดาวพฤหัสได้ปฐมเกณฑ์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านนะครับก็หมั่นทำบุญเยอะๆนะ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้โชคดีนะครับ ราศีอื่นก็มีโชคเหมือนกันนะครับราศีพฤษภกรกฎนะครับกรกฎก็ นะครับก็ขอให้ ก็ถ้ามีงบน้อยก็เลือกแต่ตัววงกลมก็ได้นะครับนะก็ดูชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับเพราะความเสี่ยงมันสูงนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูก3ตัวตรงครับสวัสดีครับ